ที่กินกุ้งอ่ะหมดสามตัวแล้วก็กินทุเรียนไปสามพู
ติดตามผมมาที่หรอ
สวัสดี พี่ปาล์มค่ะ กำลังเป็นสาวสดทรงองค์เอว ฉันได้ก็ได้แม่คักสัว แม่นบ่เท่า
คนหัวใจหลอ
ฮะ
คนหัวใจร้อน
อิหยังก่อน
ตามคนหัวใจหลอ
ผู้ใด
ไป
มันไปซ้ำกับเฟซเสียบ่อยด้วยน่ะ
เกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวที่ไหน
อันนี้ช่องอะไร โอ้
เริ่มนาไปเมื่อเกินนี่
ใช่
ใจ
อืม ชื่อแปลกๆมากนะ เขาก็ไม่ได้เหลือเบิ้งอ่ะ แต่ต้องตั้งให้มันน่าสนใจกว่านี้ คนอยากสิติดตาม
เพราะเราเพราะเราไม่ต้องบอก
คนกล้ามใหญ่อย่างนี้
อ๋อ
คนที่ไปอยากเบิ้งหัวใจคน เฮ้ยน่าสนใจนะสิเนี่ย กินข้าวปุ้นค่ะ ข้าวปุ้นอีกแล้วเหรอ อืม
มอนิเตอร์ป่ะ
มาฮะก่อนก็งามแต่เบิ้งในไอแพดนะ ตัวนั้น น้องโยกิไปทรีทเมนต์หน้าทรีทเมนต์ตัวข้างล่าง ขัดสีสวีวันพี่น้อง ไม่ได้ขัดสีสวีวันโดนแล้วข้าจะไปตากแดดแต่ง ข้าวปุ้นน้ำยาแกงไตปลาซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ เอามาแช่ ฟิตไว้แล้วก็มาอุ่น อุ่นยังไงรู้ไหม ต้มน้ำร้อนแล้วก็ แช่น้ำร้อน ข้าวปุ้นนะแต่ส่วนน้ำยาสามารถไมโครเวฟได้เรามีไมโครเวฟ คนชอบกินข้าวปุ้นอ่ะซื้อมาเยอะเลย ลองดูไป ฉีดสิวคัดหน้าคัดตัว เขาเรียกอะไรนะคอร์สเตรียมผิว ถ้าเวลาว่างน้องมาเลยสวนในเด้อ เขาสิไล่วันที่ยี่สิบห้าอยู่ค่ะ เป็นอย่างขึ้นหอดเขาเจียว ในจะแดนบ้านฟ้าของเขาจะกลับมา ผู้ใดล่ะเนี่ย รายงานตัวด่วนค่ะใครจะได้บอกว่าคนนั้นคนนี้บอก ก็ฉีดสิวให้มันยุบ เพราะ กล้องมันหลบไม่ได้ เบิ่งข่อยก้อนก็ได้ดอก มันไม่ได้เขาบอกว่าน่าจะโดนสแปม เลยที่ตั้งมันพยายามเข้าแฮก เข้าแฮกเลยแหละ เขาก็เลยล็อกเลย ไม่ให้ใครเข้าอ่ะ เขาก็ไล่อยู่ได้เมื่อนั้นเขาก็ไล่ช่องนี้แล้วต่อตอน เวลาเขาไปงาน สีเขาไล่ดูคือข่อยนี่ก็ไปได้หรอกคนบ่มีเวียก ไม่ใช่เวียกค่อยอยู่ตรงบ้านไง แต่เวียกน้องอ่ะมันเป็นเวียกที่ต้องทำงานร่วมกับคนอื่น ไล่ตลอดเวลากับบ่แม่นหรอก ขอบคุณค่ะผู้ใดว่าอย่างพี่น้องว่าแม่ สวัสดีแม่กุ้งค่ะ คือว่ายุกี้กับเบิ้งข่อยบ่ต่างกันดอก แม่นบ่เท่า คือว่ายุกี้กับเบิ้งข่อยนี่บ่ต่างกันดอกมันบ่ ต่างมันออกมาจากหม่องใดข่อยจะว่า
ไม่
ออกมาจากท้องกันแล้ว
คุณจากกระทงมาบอกจากเฉย โอ้โหใจแล้ว
สวัสดีค่ะเขาจอเข้าใจมาค่ะ แสดงว่าเวลาเขาไลฟ์ไม่ทันเขานั่นน่ะถึงไม่รู้ว่าเขาไลฟ์ แม่หจอยลงเหรอ อยากจิ้มจ่อยไหม จะปักตะกร้าให้ ถ้าไม่อยากจิ้มก็ปัก อยากไปซื้อนะ คือสามารถเห็นคอได้แล้วนะคะ นี่ทุกคน เสื้อไซส์ M เห็นไหม ถ้ามันหลวมมันจะมันจะเป็นยานๆตรงนี้ นี่คือ อันนี้คือสูตรที่แท้จริง ไม่ใช่ให้ยืนดูอะไรนะ ให้ดูว่า นี่ ทรง อันนี้คือทรงไซส์ L เป็นเมื่อก่อนมันจะใส่ตึงมากนี่เห็นปะ มันจะใส่ตึงคักเห็นปะเนี่ย คอยพี่คอยได้ยุ่มยุ่มพี่เหรอเห็นปะเนี่ย เห็นปะ
ว่าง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 
เนี่ยประมาณเนี่ยเห็นปะ
ว่างว่างว่าง
เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยให้เราเห็นอันนี้ให้ดูให้ดูว่ามันมันเหลือเยอะเห็นปะ
ว่าง อืม
นี่ให้ดูว่ามันเหลือเยอะอันนี้คือเอา สั่งเสื้อมาใหม่คือไซส์ M แล้วมันก็ยัง มันยังมันยังหลวมอยู่นะแสดงว่ามันแยกส่วนให้เราเนี่ยส่วนของห่วงยางไปนะมันหายไปอืม คอยได้ยุ่มไปประมาณนี้เห็นปะเห็นปะ คุณยุ่มไปหลายป่ะคะนี่ นี่เขาเรียกว่าอันนี้คือไซส์ L เขาได้ยุ่มไปให้เบิ่ง แต่ก่อนเด้อ สาม เอ็กซ์ แอล มันจะอยู่เนี่ย ถึงถึงจะยุ้มอย่างนี้นะคะ ถึงจะยุ้มอย่างนี้แต่ว่าเมื่อก่อนก็คือมันไม่อยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม เห็นซ้ำนั่นแหละอันนี้ไม่ได้โชว์อะไรก็คือให้ดูว่า เออเนี่ยส่วนของที่แบบไขมันที่มันแบบอืมเห็นป่ะเห็นมัน นางอยู่มันเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วมัน มันหายไป แล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะปิวอันนี้ให้ดูเฉยๆว่าไม่ได้อะไร ก็เป็นล่ามกเด้อติ๊กตอกเอ้ยขอให้แม่แม่เบิ่งซื้อ ว่าสัดส่วนมันลงยังไงแล้วกางเกงตัวนี้มันไซส์ L มันหลวม ผู้ใดอยากดูหน้าตาสิ่งที่ทำให้แม่อุ้มจ่อยก็ คอมเมนต์มานะคะยังไม่ปักให้
อืม
อืม อ๋อทุกวันหัวใจเนาะ
เอา บริไก่เรื่องว่า เสือมากาศตัวมาเรื่องบอกกันละ
ผมบอกมันไก่หลายอย่างหัวใจหวั่นไหว สวัสดีค่ะ ผู้ใดอยาก จอย อยากตัวเล็กตัวน้อย อยากจิ้มกับบอกมา เดี๋ยวจะรอจิ้มวันที่ยี่สิบห้าตอนเที่ยง สวัสดีค่ะ อืม เก็บไม่กูหาว่าท่าน ระเบียงสองระเบียงแม่นเนี่ยค่ะ พ่อไป ปล่อยเฟิร์สกับยูกิไว้เซนลาด ตัวเองขับรถมามาถึงได้หน่อยเดียวเด็กๆก็ตามมา ก็ทำไม่ได้ตั้งสองล้านนะทำไม่ได้ แต่นกบอกว่าถ้าต้องมีเวลานั่งดูจริงๆสูผู้ติดตามแสนแล้วมั้ยเพิ่งจะให้คนมาติดตามช่วงเดือนกุมภานี่เอง ปิวอีกแล้ว สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ไม่กุ้งได้อะไรกิน อยู่ข้างล่างร้านอันนั้นน่ะน่าอร่อยเลยร้านโจ๊ก แต่ว่าเรามีข้าวปุ้นแล้วเราก็เลยไม่ซื้อ แต่คุณอยู่อ่ะ เธอกิน เธอกินอะไรปลาแซลมอนเหรอ อืม ปรบมือให้ เลือดเลย ถ้าสมมุติว่าเราแบบนี้นะ เรากินกาแฟอุ้มรักแล้วเราแบบ ถ้ามันไม่หิวก็คือไม่ต้องกินเลยแต่ของแม่อุ้มอ่ะ วันหนึ่งจะกินแค่สองมื้อไง เที่ยงกับประมาณเนี้ยแล้วจากนั้นก็ไม่กินแล้ว บอกคือตอนนี้เราหาแล้วมือกับดึกกับกินอยู่ไปงานมาก เนื่องจากไม่ได้กินประมาณนี้ เนี่ยเวลากินมันไม่แน่นอนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นฟิลนี่ ใครอยากถามอะไรถามมาค่ะ อือหือขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อือหือ ขอบคุณแม่น้องตุ้มตามค่ะ เสลิดระวังหน่อย อืม ขอบคุณแม่กุ้งอ่ะพี่ป้อมจอยเราจ้า พี่ป้อมเราต้องกิน แต่ถ้าใครแบบไม่อยากจ่อยอ่ะ ถ้ากินกาแฟแล้วมันไม่หิวอ่ะก็แนะนำว่ากิน ไม่ต้องเยอะนะคะ กินเพราะให้มีอะไรย่อย นิดๆหน่อยๆแต่ถ้าวันไหนเราอยากแซ่บๆเหมือนแม่อุ้มอ่ะแซ่บมาสามวันแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรนะกินแล้วมันก็ไปออกหมดเลยดีค่ะ มันไม่จงไว้ จะคงจะทำนานอยู่ อืมแม่ แต่ของหนูอ่ะ ถามว่ามันลดอยากอาหารไหมมันลดเยอะนะ แต่ของที่เราเคยชอบอย่างข้าวปุ้นน่ะ ก็อดใจไม่ไหวอยู่เดียว อือหือ เมียสีไร่ แบ่งลาบเลย เราจะสวยไปด้วยกัน ขอบคุณค่ะพี่ปาน ไอ้นั่นไปใส่ ผู้ใดอยู่น้ำอุ่มสั่น ยังไม่เลิกงานกันละสิ ช่วงช่วงเที่ยงก็มา spoil อยู่ spoil เรื่องของ ตัวเอง นัก spoil ฮอตไซไปฮอดโรงแรมมันวะ ปิดจบที่โรงแรมเนาะ ให้ทุกคนไปมโนเอง สวัสดีน้องมุกคนสวยค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายยามเย็นสวัสดีค่ะพี่นีออน ได้อะไรกินคะทั้งกินทั้งเผ็ด แต่มันแซ่บหนาแกงไตปลา ชอบนี่ชอบมาก น้ำยา น้ำยาต้องเป็นอืม ขอบคุณค่ะ น้ำยาต้องเป็นน้ำยาป่า น้ำชอบน้ำยาแบบ รสจัดจ้านเผ็ดๆหน่อย แต่รู้ว่าแกโตมาก ปากเริ่มบางกินเผ็ดไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อน แม่ค่ะ จากแปดสิบ ตอนนี้อยู่ห้าสิบแปด เสื้อไซส์ M กางเกงไซส์ L ก็ได้ยุ้มอ่ะค่ะ ไล่เรียกกับพี่ใบหมอนแต่คนละรูปร่างคนละทรงแค่นั้น เขาทรงวัยรุ่นกว่าเขาทรงเฒ่าแล้ว อืม เขาก็กินอยู่เด้ออย่าว่าว่ากิน กินแล้วมันก็ไปเอาออกเอา สวัสดีค่ะผู้ใดอยู่บ้านไหนออกมาเด้อ มาพี่มาพี่ มาหนึ่งสู่ฟัง เรื่องเล่า เมาส์มอยของยายอุ้ม อยู่อะไรอืม นักเท่าไหร่ได้ล่ะ เดี๋ยวปักตะกร้าให้ดูเรียกสินค้าให้ หนูจะรอวันที่พรีเซนเตอร์เขาไปไลฟ์ก็ได้นะ จะมีโปรโมชั่น เขาจะจัดโปรให้อยู่แล้ว เอาสิบห้าอันนี้หายไปไหนพ่อ พ่อพ่ออยู่ในกลุ่มไหมพ่อบอกพี่เจให้หน่อย พ่อ ใครดูแม่อุ้มอยู่ บอกพี่เจให้หน่อยค่ะ ว่าตะกร้าแม่อุ้มหาย ใครมีคูปองส่วนลดเข้าไปจิ้มได้เลยวันนี้ นุ่มปักตะกร้าสามกระสอบ ปกติแล้วหนึ่งกระสอบพรีเซนเตอร์เขาจัดโปรให้แต่วันเกิดเขาอะกระสอบละสองสองใบแดงนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นไปที่หน้าห่อเลยหน้าห่อสามเก้าศูนย์นะเปิดตัวมาครั้งแรก ตั้งแต่เริ่มเริ่มกินครั้งแรกสิบเอ็ดมกรา ตอนนั้นแปดสิบจุดสอง ตอนนี้ห้าสิบแปดจุดสี่เมื่อเช้านะ จากโลอ่ะ เกือบยี่สิบสองโลเลยนะ ภายในห้าเดือนอ่ะ คือมันทำให้หิวอ่ะมันเอาห่วงยางออก เรายิ่งคนเคยมีลูกมาแล้วอ่ะห่วงยางมันจะเป็น มันจะไวมากเอาให้ดูยืนให้ดูน้องหมิวนี่หลานสาว เนี่ยหมิวตะกี้เด้อ อันนี้ไม่ได้แบบ ไม่ได้รัดอะไรไว้ เรียลลิตี้สุดๆนี่เรียลลิตี้สุดๆเห็นเนื้อสุดๆแต่ก่อนมันสิย่านตีเสียเด้อ มาแยกส่วนให้นมให้หยังเฮา นี่คือความเรียลลิตี้สุดๆนี่คือกางเกงไซส์ L ต้องยุ่มไว้แบบนี้พับได้อีกขนาดยุ่มแล้ว มันจะต้องเป็นไซส์ M นี่คือเสื้อไซส์ M ใส่ไซส์ S ก็ยังได้อยู่ ลงไหมคือลงผู้ใดสิเห็นข้อพี่อุ้มตะกี้มีบอข้อสีเงาสิ ไม่เคย เดี๋ยว เดี๋ยวม้วนผมให้เบิ่ง ไม่เคยได้คอยาวแบบนี้นะคะ เนี่ย ไม่เคยดิฉันไม่เคยได้คอยาวแบบนี้ เห็นป่ะ มันเคยเห็นลายเห็นข้อ มันเคยเห็นส่วนทรงองค์เหนียวมันเคยเห็นว่าส่วนใดคือนมส่วนใดคือหนาท่วง ว่ามันทอกันมับเนี่ยส่วนใดคือเอวนี่คือส่วนนี้นะคะเนี่ย คือหายไปหมดแล้ว เกือบแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็จะยังมีบ้างที่เป็นแบบเหมือนพุงหมาน้อยน้อยๆแต่เมื่อก่อนมันเป็นอย่างนี้นะ มันจะไม่มีสวดแบบสวดอย่างนี้คือ วันนี้ไม่รู้ว่าตะกร้าเนี้ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ จิ้มเลยจิ้มเลย เห็นปะ ส่วนของข้อ เมื่อก่อนสิเห็นบ่ข้อข่อยจังซี่แม่นบ่เถอะ เมื่อก่อนสิเห็นบ่ว่าลำคอคุณอุ้มอยู่ตรงไหน นะคะอันนี้ที่ฉันเป็นเจ้าของแบรนด์เอง ประสบความสำเร็จมากับตัวเองอุ้มรักคาปูชิโน่กินเอง